สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย ดูสิใครส่งอะไรมาให้ พี่อ้อยเมตตา ส่งตะค้อมาให้นะคะ ตะค้อ ตะค้อ รู้จักตะค้อไหมเอ่ย ลูกเปรี้ยวๆอ่ะ <laughs> ลูกตะค้ออ่ะ โอเคใส่ถาดนี้ก็แล้วกัน ตะค้ออ่ะ เป็นลูกเปรี้ยวๆนะคะ มันเป็นผลไม้อีสานอ่ะ นี่ รู้จักไหมคะ ลูกบักตะข้อ เดี๋ยววันนี้จะมายำลูกตะค้อกันดีกว่า ฮิฮิ ขออนุญาตแชร์เจ้าของก่อนจะข่าวเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลย แชร์เพจแป๊บหนึ่งนะ วันนี้ไหนๆได้ตะค้อมาจากพี่เมตตากลิ่นอุบลนะคะ ขอบคุณพี่อ้อยด้วยนะคะ ส่งลูกตะค้อมาให้ เดี๋ยวจะยำกิน มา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 ค่ะ สั่งมาได้เลย น้ำปลาร้ายำตะค้อเด้อวันนี้ นัวนัวอ้าว แชร์เจ้าของแล้วบัดนี้ เอาหานี่แล้วฟังเสียงยาว อ่ะ มาค่ะบัดนี้ มาบัดนี้ แกะลูกตะคอกันบัดนี้ เพราะว่าเราจะยำอืม รู้จักไหมคะ รู้จักลูกตะคอไหม ชุบ รู้จักบ่ รู้จักลูกตะคอไหมคะ <laughs> สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้จะยำด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนแบบสูตรยำ สูตรยำ สูตรยำ ทำใส่สูตรยำนะคะ จริงๆใส่สูตรตำก็ได้ สูตรยำก็ได้ เอาที่เราถนัด แต่อันนี้คือตะขอมันเปรี้ยวมากอยู่แล้วนึกออกปะมันโคตรเปรี้ยวเลยแหละ มันเปรี้ยวมาก เราก็ จะยำเยอะสักนิดนึงนะ ทุกคน ชอบมากเลยอะผลไม้ป่าแบบเนี้ย แล้วมันหากินยากแล้วเดี๋ยวนี้ใช่ปะ ชุบ ชุบ นี่ ใส่ลงไปเลย บางลูกก็เน่านะ ที่เห็นทิ้งๆเนี่ย อืม อุ้ย ร่วง <laughs> ร่วงใส่เสื้อ โอ้ยน้อง เราจะมาตำ เอ้ย เราจะมายำไอ้นี่กัน นี่นะคะ ด้วยน้ำปลาร้าบองแตน ยำตะคอเด้อ สวัสดีทุกคนนะคะ ชุบ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะ พันห้าร้อยคน สวัสดีค่ะ จะยำตะค้อนะคะ พี่อ้อยส่งตะค้อมาให้ วันนี้ก็เลยจะยำด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตน จะบอกว่ามันอร่อยมากนะจ๊ะพี่จ๋า น้ำลายเหี่ย เคยกินกันไหมอะ มันเป็นผลไม้ป่าผลไม้อีสานนะคะ หวัดดีค่ะ หวัดดีทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้จะใช้น้ำยำ เพราะว่าตะขอมันเปรี้ยวมาก เราจะใช้แบบยำ หลายลูกหน่อย เพราะว่าชอบกินมาก ไม่ต้องปรุงรสเยอะ ใส่น้ำปลาร้าอันเนี้ย ถ้าเป็นยำทั่วไปที่ไม่ใช่ของเปรี้ยวๆก็ใส่แค่พริกกับมะนาวจบเลย แต่อันนี้เรายำของเปรี้ยวอยู่แล้วมะนาวไม่ต้อง เคยกินไหมคะ สวัสดีค่ะ พันสี่พันห้าร้อยคน สวัสดีค่ะ ลูกบักข้อ ลูกบักข้อ สวัสดีค่ะ น้ำปลาร้าขวดละเก้าสิบเก้าบาทค่ะ นัวตั้งแต่แบบ นัวตั้งแต่แบบ คือยำอะไรก็นัว สวัสดีค่ะทุกคน คือบอกเลยว่าปลาร้า น้ำปลาร้าแบบสุดอะ คือใส่อะไรก็อร่อย ยำอะไรก็อร่อย จริงนะ แบบ มันแบบ มันสุดจริงๆอะ มันสุดจริงๆนะ น้ำปลาร้าอันเนี้ย น้ำปลาร้าบองแตนนะ สั่งซื้อได้ที่นี่เท่านั้นนะ แอดไลน์เลย ปักหมุดไว้แล้ว ใครที่จะสั่งน้ำปลาร้าอันเนี้ย เก้าสิบเก้าบาท อย่าหาว่าแพงเวอร์นู่นนี่นั่น ถ้าคุณยังไม่ได้ชิม ถ้าคุณยังไม่รู้ว่ามันนัวขนาดไหน อย่าตีตนไปก่อนไข้ มันนัวอีหลี เวลาเจ้าไปใส่เห็ดอย่างยำอย่างยำยำขนมจีนนะ ไม่ต้องใส่ชูรส ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย มันอร่อยมาก คือแบบ สั่งเลยค่ะ ไลน์แอดนะคะ ขวดหนึ่งก็ส่งค่ะ ค่าส่งต่างหากนะคะ ขวดละเก้าสิบเก้าบาทจ้ะ สั่งเลย นัวมากบอกเลยนะปลาร้าอันนี้นะ เจ้าว่าสั่งกินในชีวิตหนึ่งเจ้าสิเสียใจ ว่าครั้งนึง เจ้าบ่ได้กินน้ำปลาแดกที่มันแซ่บที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มีสองสูตรค่ะ สูตรตำแล้วก็สูตรยำค่ะ สำหรับน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนนะคะ ชุบ อื้อหือ อันนี้ ลูกบักข้อบักข้อบักข้อ อื้อหือ เคยกินไหมคะ อาจต้องหลายลูกหน่อยนะ เพราะลูกมันเล็กๆน้อยๆน่ะ สวัสดี หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด่าเด้อ ชุบ ฮี่ บักข้อบักข้อ อีกจักสิบหน่วย ชอบกินมาก วิช นี่ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อย่ามันกระเด็นใส่ตาเด้อ นี่ อื้อหือ มามา อุ้ยบักคอ สวัสดีทุกคนนะคะ มา ได้เวลายำ เดี๋ยววันนี้จะ ยำใส่น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส คือตอนนี้ปลาร้าเรามีสองสูตรนะคะ สูตรยำกับสูตรตำ แต่วันนี้เลือกสูตรยำเพราะว่า วัตถุดิบที่เราใช้มันเปรี้ยวมากก็คือตะค้อใช่ไหม เดี๋ยวจะใช้สูตรยำ เขย่าขวดก่อน แบบนี้ เช็ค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  เขย่าขวดนะคะ เย้า เนี่ย เปิดซิง ใส่ลงไปเลย ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบแล้วแต่ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไป ตักเอาดีกว่า พริกป่นก็ตามใจชอบเช่นเดียวกัน เผ็ดมากเผ็ดน้อย ชูรสไม่ต้องใส่ ไม่ใส่อร่อยอยู่แล้วนะปลาร้านี่นัวมาก ใส่น้ำตาลสักหน่อยเพราะว่าปกติไม่ใส่หรอก ถ้าเกิดว่าไม่เปรี้ยวเกินไป คือผลไม้หรืออะไรที่ไม่เปรี้ยวเกินไปเราก็จะไม่ใส่ แต่อันเนี้ยมันเปรี้ยวมาก เอาสักหน่อย นิดเดียว ไม่เยอะ หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าคนแบบไม่ค่อยชอบหวาน นะฮะ อื้อหือ คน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  อื้อหือ ป๊อด โคตรโพบักโม่บักแตง พี่น้องเอ๋ย โคตรโพ อือหือ
กลิ่นมาแล้วกลิ่นมาแล้ว
แซ่บอะน้ำปลาก็บ่ต้องใส่เด้อ แซ่บพอดีเลย อือหือ คือแบบแซ่บมากอะแบบ อือหือ ไม่อยากจะพูดเลย ว่ามันแซ่บขนาดไหน แซ่บบักคักคุณอะค่ะ แซ่บบักคัก แซ่บบักคัก แซ่บโพดโพ อือหือ อืม ป๊าด อร่อยมาก เทใส่จานนี้ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนไม่เห็น ลืมไปว่าใส่ถ้วยแล้วทุกคนจะมองไม่เห็นเนาะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งเด้อ ขอขอญาตใส่จาน จะคาว โอ้ยเนาะ โคตรโพบักโมบักแต้ง พี่น้องเอ๋ย มันแซ่บ แซ่บ แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บโพด นี่นี่ น้ำปลาร้าสูตรนี้ สูตรยำ ป๊าด มันแซ่บอีหลีเด้ น้ำลายแตกนะเบิ่งเอา เบิ่งเอา อือหือ หมุมดังลืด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 
เปรี้ยวไหมคะ
แซ่บมาก
อือหือ
มาดิ หวานมา
เดี๋ยวไม่ทัน
ทาน อือหือ
ป๊าดกลิ่นนะ
แซ่บ เจ้าบ่ต้องใส่หยัง ใส่นิดหน่อย อือหือ
ป๊าด
มันแซ่บอีหลีเด้น้ำปลาแดกอ่ะเนี่ย สุดเลยอ่ะ
อือหื
อือหือ
อสดตามได้เลยอ่ะ
ช้อนมันอืม
ยังยังยังไม่ยัง
ไม่เอาเหรออือหืออร่อยมาก รีบไปบ่
อ๋อหอมอ่ะ
อืม
หอมจริงอะไรจริง
กลืนเม็ดพร้อมไปแล้ว อย่าไม่หรอก แซ่บเนาะ อือหือ กินเม็ดด้วย ช่างมัน อือหือ อร่อยมาก
นัวเลยนะ
นัวมากน้ำปลาแดกเนี่ย น้ำปลาร้าคือแบบนัวอ่ะแบบ อู้
สุดสุด
สุด คือไม่ต้องปรุงอย่างไรอ่ะ อือหือ อันไหนไงกับใคร อันไหนรู้สึกว่ามันนี่ก็อื่นๆไปโลด อือหือ นัวมาก น้ำปลาแดกอันนี้คือแบบทำเองยังยอมเลยยอม ยอม ยอมใจ
กลิ่นแบบน้ำลายแตกเลยอ่ะ
อือหือ กินรสแล้วเม็ดนึงแซ่บเนาะ อืม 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 กินมั่งไม่กินมั่งเม็ด แต่ส่วนใหญ่ก็กิน อือหือ มันแซ่บอีหลีเดียว แซ่บโพดโพ แซ่บแห้ง อร่อยมากน้ำปลาแดกอะ ยอม คุณต้องซื้อให้ได้นะ แบบยำนะ มันมีสองแบบ แบบตำก็พลาดไม่ได้ แบบตำส้มตำ อันนี้ยำยำผลไม้ยำเหมือนยำตะค้อเงี้ย ยำขนมจีน คุณแทบไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะอะ บีบพริกมะนาวจบ โอ้ย อือหือ แซ่บอีหลี อือหือ ยอมค่ะ มีในแชทมีในแชทก็แชทมาบอก
ว่า
เขาบอกว่าแฟนเขาถาม น้ำปลาแดกของเธอที่ซื้อมาน่ะ
อืม
มันถูกเสกมาเหรอ น้ำปลาแดกถูกเสกมาเหรออัน อันใส่แค่พริกกับมะนาวก็แซ่บแล้วแมวสัน
อืมสามีใช่ไหม
สามีของเขา กับมันแซ่บอีหลีเนาะ อืม คักกว่าเสกอีกพุ่นละเด้อ อือหือ
โหโทษเนาะจริง
มันแซ่บอีหลี ต้องซื้อให้ได้นะน้ำปลาแดกยี่ห้อนี้นะ ทุกคนปักหมุดไว้ให้แล้วเด้อใครจะซื้อสั่งซื้อ อือหือ
อ๋อ มาแล้วนะพี่
จ้ะ คิดเบิ่งเอาเบิดแล้วอ่ะ อืม แซ่บแฮง อืม กินเม็ดรสแล้ว ยามันอ่ะ ปาด ปลาแดกนี่ซัวนัวบักอย่างคักเลย อืม สุด อือหือ แซบเลียชาม อือหือ น้ำปลาแดกคือสุดอ่ะ อือหือ ขวดนี้ใช้ขวดนี้เลย น้ำยำ อุ้ยแซ่บดี ลำอีกถ้วยปะเนาะ อือหือ แซ่บลองดูนะคะสั่งเลย ไอ ดี Line at T A N ห้าห้า นะคะ ไอ ดี Line ปักหมุดไว้ให้แล้วกดไปที่ลิงก์เลย กดไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดไว้เลยนะคะ โอเคกินยั่วซ้ำนี่ละจ้ะวันนี้ขอบคุณตะเคอจากพี่อ้อยด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ